เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้เอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยว่า breaking news นะบรรลุข้อตกลงยืมตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดทีมชาติไทยไปลุยยุโรป 1 ปีโดยงานนี้บุรีรัมย์นะฮะแถลงการปล่อยตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดของเมืองไทยร่วมกับทางสโมสร OH รวนในลีกสูงสุดทางเบลเยียมด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลโดยแคปชั่นระบุว่าสโมสร OH รวนทีมจากทางลีกสูงสุดของประเทศเบลเยียมตกลงยืมตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจากสโมสรบุรีรัมย์ เป็นเวลา1ปีโดยทางศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจะเดินทางกลับมาจากการฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทันทีเพื่อมาเตรียมเอกสารการทำงานหรือว่า Work Permit เพื่อจะกลับไปร่วมฝึกซ้อมกับทาง OH รวนโดยเร็วที่สุดในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ยังพึ่งนะฮะยังไม่ไปเลสเตอร์ไปที่ OH รวนกันก่อนก็แล้วกันก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาคนนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงชมช็อตปฏิกิริยาผู้เล่นยักษ์ใหญ่จีนหลังพลิกแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นยังไงโดยงานนี้นะฮะควันหลงหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างผลงานกระหึ่มเวทีโลกพลิกแซงเอาชนะทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของเอเชียทีมเต็งแชมป์ของรายการนี้ซึ่งจีนนำไปก่อน 1-2-0 เซตสุดท้ายไทยเอาชนะไปด้วย 3 เซตรวดนะฮะส่งผลให้ทีมชาติจีนต้องร่วงตกรอบบนเวทีโลกด้วยน้ำมือของทีมชาติไทยโดยช่วงหลังเกมดังกล่าวเนี่ยวอลเลย์บอลเวิลด์ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นั้นจับภาพได้เลยว่าผู้เล่นทีมชาติจีนทีมยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของเอเชียต่างถึงกลับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่หลังต้องพ่ายแพ้ให้กับทางทีมชาติไทยร่วงตกรอบบนเวทีโลกในครั้งนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเธอทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งเอาชนะคู่แข่ง 5 เกมในรอบแบ่งกลุ่มเก็บชัยชนะ 15 เซตรวดไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เซตเดียวแต่กลับต้องมาร่วงตกรอบในการเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยยังไงเป็นอย่างนั้นในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าสุดจะกั้นจริงๆนะฮะทำเต็มที่ที่สุดแล้วแต่ก็พ่ายทีมชาติไทยไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับเอาได้ยังไงความรู้สึกแฟนบอลและบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยโดนยักษ์ใหญ่จีนบนเวทีโลกนะ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้สร้างผลงานกระหึ่มเวทีโลกพลิกแซงเอาชนะทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของเอเชียทีมเต็งแชมป์ของรายการนี้คว้าตั๋วทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย U19 ปีชิงแชมป์โลกเป็นครั้งหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งงานนี้จีนนำไทยไปก่อน 2-0 เซตสุดท้ายไทยเอาชนะจีนไปได้ 3 เซตรวดไทยทำจีนเสียเซตแรกของทัวร์นาเมนต์ในรอบแบ่งกลุ่มจีนไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เซตเดียวซึ่งความรู้สึกวอลเลย์บอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยโดนยักษ์ใหญ่จีนบนเวทีโลกในครั้งนี้เริ่มไปที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนกันละกันรูปร่างไทยไม่ได้สูงเท่าจีนนะแต่ไทยสามารถเอาชนะได้พวกเธอเก่งมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ไทยจะไม่สูงเท่าจีนแต่พวกเธอใช้ความคล่องตัวความเร็วในการโจมตีคอมเมนต์ต่อมาไทยทีมนี้มีอนาคตอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมารายการนี้ไม่มี challenge ใช่ไหมจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาจีนแชมป์กลุ่ม A ชนะ 5 เซตรวดสุดท้ายแพ้ให้กับทางทีมชาติไทยยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยคือความภาคภูมิใจของอาเซียนจากแฟนฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อมาจีน 2 ไทย 0 แต่กลับมาชนะ 3-2 เป็นอะไรที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาไทยแข็งแกร่งมากจีนยังพบกับความพ่ายแพ้จากแฟนบอลวอลเลย์บอลอินโดคอมเมนต์ต่อมาไทยมีผู้เล่นรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยมนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยทีมเดียวจากอาเซียนที่สามารถสู้กับจีนได้ คอมเมนต์ต่อมาเซนเตอร์ไทยสุดยอดมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์หมายเลข 10 ผู้เล่นที่มีศักยภาพที่สูงนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะชนะจีนให้จงได้เช่นเดียวกันนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นได้ดีกว่าจีนขอนับถือจริงๆคอมเมนต์ต่อมาหากเวียดนามอยากจะเป็นเหมือนกับไทยต้องมีงบประมาณมากกว่านี้จากเวียดนามนะผมเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ทึ่งอึ้งทึ่งเสียวนะฮะของทางแฟนๆต่างชาติแล้วก็ทั้งในประเทศด้วยนะครับที่นึกไม่ถึงว่าไทยสามารถพลิกแซงเอาชนะทางทีมชาติจีนไปได้ 3-0 เซตในครั้งนี้ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับ ชบาแก้วซ้อมมือแรกที่ฮ่องกงณัชชาหวังโชว์ฟอร์มดีกับทีมชุดใหญ่นะโดยนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมครั้งแรกที่ประเทศฮ่องกงเพื่อลงแข่งขันในเกมกระชับมิตรโดยงานนี้เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยที่สนามซ้อมของทางสนามฟุตบอลฮ่องกงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงซ้อมครั้งแรกหลังเดินทางมาถึงฮ่องกงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับทีมชาติฮ่องกงซึ่งการฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักก่อนการฝึกซ้อมณัชชาแก้วอันตาดาวรุ่งวัย17ปีจากทัพชบาแก้วอยู่19ปีได้โอกาสติดทีมชุดใหญ่มาในครั้งนี้ด้วยเผยนะว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่มีชื่อติดทีมชุดใหญ่และก็ได้ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้แต่ก็มีความกังวลใจเล็กน้อยว่าจะปรับตัวเข้ากับรุ่นพี่ได้เร็วขนาดไหน หลังจากที่ได้แชมป์อาเซียนกับชบาแก้ว U19 ปีมา มันก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะสำหรับทางฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับทีมหญิงฮ่องกงในวันที่ 13 สิงหาคม เวลา 15:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี และก็ AIS Play ในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับฟุตซอลไทยสั่งเล่นรัดกุมห้ามประมาทโซโลมอนหากชนะอัดฉีดอีก 100,000 บาทเอาไปเลยโดยการที่ทัพฟุตซอลไทยย้ำนักเตะห้ามประมาทหมู่เกาะโซโลมอนเพราะเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งสูงพร้อมอัดฉีด 100,000 หากเก็บชัยชนะในเกมที่ 2 หวังเห็นกระแสฟุตซอลไทยคึกคักอย่างต่อเนื่องคนดูเต็มสนามบางกอกอารีนาคิกออฟเวลา 19:30 น.เปิดชมฟรีพร้อมยิงสด AIS Play โดยทัพฟุตซอลไทยย้ำนักนะฮะย้ำนักเตะเลยว่าห้ามประมาทหมู่เกาะโซโลมอนเด็ดขาดเพราะเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งสูงพร้อมอัดฉีด 100,000 บาทหากเก็บชัยชนะในเกมที่ 2 หวังเห็นกระแสฟุตซอลไทยคึกคักอย่างต่อเนื่องคนดูเต็มสนามบางกอกอารีนาคิกออฟกันเวลา 19:30 น.เปิดชมฟรีพร้อมยิงสด AIS Play โดยความเคลื่อนไหวของขุนพลฟุตซอลทีมชาติไทยชุดลุยศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2023 โดยหลังจากที่ลงสนามนัดแรกเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมโดยการถล่มเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป 5-0 ประเดิมเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จล่าสุดนั้นวันที่ 8 สิงหาคมคาร์ลอส เซซ่ากุนซือใหญ่ปล่อยให้นักเตะได้พักฟื้นฟูร่างกายด้วยการลงสระว่ายน้ำเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากเกมนัดเมื่อวานนี้ให้กับสภาพร่างกายพร้อมที่สุดสำหรับเกมนัดที่ 2 วันที่ 9 สิงหาคมที่จะลงสนามพบกับทางหมู่เกาะโซโลมอนในครั้งนี้ทางคาร์ลอส เคซ่ากุนซือใหญ่ฟุตซอลไทยได้เผยถึงความพร้อมก่อนเกมที่ 2 นะว่าเราเนี่ยปล่อยให้นักเตะได้พักพร้อมกับที่สุดแล้วสำหรับในเกมวันพรุ่งนี้เราต้องรอดูโซโลมอนในเกมวันนี้เพื่อเตรียมแท็กติกรับมือพวกเขาเปลี่ยนโค้ชและก็เรียกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเราจะวิเคราะห์ว่าพวกเขาในเกมจากวันนี้ไปเป้าหมายสำหรับวันพรุ่งนี้เหมือนกันทุกเกมพยายามทำตรงนี้ให้ดีสุดนะเล่นฟุตซอลที่ดีและน่าดึงดูดใจและคาดหวังผลการแข่งขันเราต้องสมควรได้รับชัยชนะหากทำผลงานได้ดีส่วนทางพีรพัฒน์กับทางชุตินันท์พรุ่งนี้พวกเขาจะได้เล่นอย่างแน่นอนพวกเขามีโอกาสเดียวกับผู้เล่นคนอื่นในทีมในครั้งนี้นะขณะที่บิ๊กสุสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลไทยกล่าวถึงเกมที่พบหมู่เกาะโซโลมอนนะว่าเกมต่อไปคงจะประมาทหมู่เกาะโซโลมอนไม่ได้นะเพราะเรานั้นเคยเจอกันมาแล้วในฟุตซอลโลก 2021 ที่ประเทศลิทัวเนียก็ถือว่าเป็นทีมที่มีพละกำลังความแข็งแกร่งที่มากก็ต้องวางแผนวางแท็กติกให้พร้อมที่สุดรวมไปถึงสภาพร่างกายของนักเตะด้วยโดยเกมในวันพรุ่งนี้หากเก็บชัยชนะได้ก็จะมีการอัดฉีดต่อเนื่องเพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจ จากผู้ใหญ่หลายๆท่าน ทั้งคุณบุญพร บริบูรณ์ส่งสิน CEO บริษัทยวนต้า คุณธีรัตน์สุทธิสัมพัฒน์แห่งบริษัทยูไนเต็ดฟู้ดจำกัด และดร.ปัญจรัตน์มังกรกนกที่ร่วมสนับสนุนกำลังใจกับทางทีมฟุตซอลไทย เหมือนในเกมแรกที่จำนวน 100,000 บาท หวังที่จะเห็นกระแสฟุตซอลไทยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งสำหรับการแข่งขัน Continental Championship 2023 ที่สนามบางกอกอารีนานั้นมีการเปิดให้เข้าชมฟรี พร้อมถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง AIS Play ครบทุกคู่ โดยโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มจะมีวันที่ 9 สิงหาคม เวลา 17 นาฬิกาโมซัมบิกพบกับทางเช็ก 19:30 น.หมู่เกาะโซโลมอนพบไทย 11 สิงหาคม รอบรองชนะเลิศ และวันที่ 13 สิงหาคม รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ